อุ๊บอะ อุ๊บอะ ตึ๊บอะ ตึ๊บ
แม่สอน ไอ้พันอยู่บ่จ๊ะ
โอ้ย มันบ่อยู่ดอกหล่าเอ้ย แม่ให้มันเอาควายไปล่ามอยู่นาพุ้นนะ อย่าบอกนะว่าบักพันมันไปก่อความวุ่นวายให้อีนาง
มันบ่มีอิหยังดอกแม่ อย่าไปคิดหลาย หนูก็แค่มาชวนไอ้พันลาวไปเที่ยวซื่อ
ๆ บ้า เฮาก็ฮู้ได้ว่าบักพันมันมีหมู่ผู้หญิงนำ มันโตลูกผู้ใดล่ะอีหล่า มาคืองามแท้
อ๋อ หนูอยู่บ้านโคกจ้ะแม่ มื้อนี้ในตัวจังหวัดเขามีงาน ก็เลยว่าสิชวนไอ้พันลาวไปเที่ยวนำซั้นดอก
เอา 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 ถ้าสิไปหาบักพันก็ไปหามันอยู่นาพุ้นละเด้ออีหล่า มันเอาควายไปล่ามกินหญ้าอยู่ อุ๊บอะ อุ๊บอะ ตึ๊บอะ ตึ๊บ
หือ อย่าบอกนะว่าไอ้พันกำลังชักว่าวอยู่ข้างกองเฟือง เฮ็ดจั่งใดดีวะ เฮามาขัดจังหวะเพิ่นหรือเปล่าวะเนี่ย จั่งใดก็เอิ้นใส่ก่อนแล้ววะ ไอ้พัน
เอ้า แวว มีหยังกับอ้ายบ่
อ้ายพัน อ้ายกำลังเฮ็ดหยังอยู่ หนูเห็นอยู่เด้ นี่มันกลางเว็นแสกๆ เด้อ้าย แล้วยังมีการมาชวนหนูว่ามีหยังนำบ่ แต่แถวนี้มีคนบ่ล่ะอ้าย
เอ้า อิหยังวะ แล้วบอกเห็นว่าอ้ายกำลังเฮ็ดอิหยังอยู่ แล้วอ้ายกำลังเฮ็ดหยัง
ก็หนูเห็นว่าอ้ายพันกำลังชักว่าวอยู่ แม่นบ่ล่ะ
ก็แม่น อ้ายกำลังชักว่าวอยู่ มันแปลกหม่องใด พุ้นน่ะ เบิ่งแหน่ ว่าวอ้ายกำลังขึ้นดีเลย มา มา มาชักว่าวนำอ้าย
ว้าย ชักว่าวแบบนี้ติ